ป้ายบ้าน
อืม
อืมอ่า
เอาเอาเอานี่ตัวหนึ่งเอา
อ่าหยุดกดหยุดซะหยุดกลางนั่นแหละ
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าสวยๆเออเห็นหน้าสวยๆยิ้มหน่อยลูก
การที่ปอบ
เออ มันไอ้ มันความเป็นมามาจังไดก่อน
มันมาตั้งแต่ชาวบ้านเขาเอาเหล้ามาแล้วจ้ะ
อืม
จ้ะ
ก่อนหน้านี้มันเกิดเกิดนี่ยังขึ้น
คนตายหลายจ้ะ
เจ้ะ
ตายเรื่อยๆกันมากันเขาแต่ผู้ชาย
อืม จากศพแล้ว
หกเจ็ดศพแล้วจ้ะ
หกเจ็ดศพติดต่อกัน
จ้ะ
อ่า
เพิ่นให้เฮ็ดไปเฮ็ดไม่จ้ะกันทีกันสารหยังดอก
อ่า
ผู้นั้นเพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดน้ำเพิ่นจ้ะ
ครับ เป็นอะไรก็ได้เอามาเฮ็ดก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุอีหยังก่อนครับ
คนตายหลาย
เออส่วนมากเป็น
ว่าอยากให้มีเสื้อแดงกันไว้หน้าบ้าน
กัน
กันมงคลนะครับ
เออเขาว่ามันกันอย่าง
แต่ว่ากันคนญาติคนตายคนหยังที่แหละครับส่วนหลายก็ ผู้ซ้ายครับ
ส่วนมากเป็นผู้ชาย
ครับ สี่สิบ
อืมครับ เดี๋ยวไป
แต่ผู้ชายตายตายไปเลยแต่ผู้ชายคนก็เลย
เออ
โดนยังครับเนี่ยล่าสุดเนี่ย
มามา แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่อ ตรงเนี้ยมันเข้ามานานหรือยังตอนที่คนตายเนี่ยมันตายได้นานที่แล้วค่ะตั้งแต่ปลาย
เจ้าซี่ให้นะ
โอ้ยก็ แต่ที่ว่าว่าจังได๋เนาะ
ได้ยินว่าความเชื่อหรือมันเป็นยังไง
ครับผมเชื่อว่านี่ล่ะก็ติดเสื้อแดงไว้ที่
เบื้องเรื่องซี่นี่
มามาใกล้ๆ
ภายในระยะเดือนสองเดือนเนี่ยเข้าศพอ่ะ
ครับครับต่อต่อกันเลย
อืม
นี่ นี้ทั้งนี้แหนครับ
เออ
แต่ละแหนปลูกไว้หน้าบ้านแต่ส่วนหลายเขาไกลไปถึงตรงนี้ที่
ครับเราก็มีแหอีกส่วนหนึ่งที่ได้กะซอยแหนี่มันเป็นจังไดครับ
กับเพิ่นกะผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเป็นแบบพญาพันตาเนาะ
อ๋อพญาพันตา
ครับ
ครับผม
เขาก็นอนเล่นไล่กันเลยมันธรรมดา
จานเรียกโทรมาทำข่าวเร็วๆหน่อยเขาส่งกันหมดแล้ว ส่งภาพมาก่อนท่านว่าอ๋อส่งภาพดี
มีเคล็ดว่าผีเห็นตรงนี้แล้วก็จะเลื้อยไปบ้านอื่นไปอะไรแล้วจะแก้เคล็ดได้นั่นนี่ มันก็สบายใจความสบายใจนะโยม คนไทยนี่จะเชื่ออะไรจะเชื่อตามกันอย่างนั้นแหละฉันก็มีเคล็ดตัดนะพอยังไปได้ไม่